OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับหลากหลายเกมที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นั้น ถ้าหากเป็นเกมที่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเป็นแกนหลักแล้วก็ ส่วนใหญ่เลยนั้นทางตัวเกมก็จะมีการใส่ตัวเลือก dialogue คำพูดของตัวละครเข้ามา เพื่อที่จะทำให้เราเหล่าผู้เล่นนั้นรู้สึกอินไปกับเนื้อเรื่อง เสมือนกับว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนเลือกคำตอบเหล่านั้นในการโต้ตอบกับเหล่าตัวละครไปในเกมนั่นเองครับ ซึ่งเกมบางเกมเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ระบบตัวเลือกนี้มาแค่ผิวเผิน ยกตัวอย่างเช่นเกมขึ้นหิ้งอย่าง The Witcher 3 ครับ โดย dialogue คำตอบที่เราสามารถเลือกได้ในเกม The Witcher 3 ทุกๆคำตอบนั้นเนี่ยจะมีผลกับเนื้อเรื่องของเรื่องราวต่างๆ มากมายภายในตัวเกมครับ การตอบคำถามผิดไปเพียงประโยคเดียว ก็อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของ NPC หรือตัวละครในเกมไปได้อย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่ง Genshin Impact เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่มีการนำเอาระบบเกี่ยวกับการเลือก dialogue คำพูดของตัวละครหลักเอามาใส่ไว้ภายในเกม แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าระบบตัวเลือก dialogue คำพูดภายในเกม Genshin นั้น มันเป็นเหมือนกับระบบที่ใส่มาแบบงั้นๆ ถึงแม้ว่าตัวเราเนี่ยจะสามารถเลือกตอบตัวเลือกได้นะครับ แต่การเลือกตัวเลือกเหล่านั้นก็ไม่ได้ไปมีผลอะไรกับเกมสักเท่าไหร่ ซึ่งหากเราตอบแบบไหนเนี่ยครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนั้นก็จะเป็นแบบเดิม ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งการที่เราเลือกตัวละครฝาแฝดอีกตัวมาเล่นเนี่ยครับ dialogue ต่างๆของฝาแฝดทั้งสองคนเนี่ยก็แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะพอพูดถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่า Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่กำเนิดขึ้นมาเพื่อมือถือ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเอาเกมเกมนี้ไปเทียบกับเกมใหญ่ๆเนี่ยเห็นที่ว่ามันก็คงจะเกินไปหน่อยใช่ไหมครับซึ่งผมก็มีความคิดแบบเดียวกันเลยนะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ครับผมก็ได้เห็นสัญญาณการพัฒนาของบทที่เรียกได้ว่าชัดเจนที่สุดที่เกิดขึ้นใน Genshin Impact เลยก็ว่าได้ครับการเกิดขึ้นมาของสัญญาณนี้เนี่ยสามารถบอกได้ถึงเหตุผลเลยนะครับว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องเลือกตัวละครฝาแฝดชายหญิงนะหรือว่าทำไมเราจะต้องเล่นตัวละครชาย หรือสำหรับบางคนทำไมจะต้องเล่นตัวละครหญิงหรือเอเธอร์ลูมีนนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ครับอาจมีการ spoil เนื้อหาสักเล็กน้อยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องของเผ่าทานิตในทะเลทรายซูเมรุเนื้อหาในคลิปนี้จะมีการ spoil เนื้อเรื่องบางส่วนนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากถูก spoil ก็สามารถปิดคลิปไปก่อนได้ เนื้อหาภายในชนเผ่าทานิตนะครับจะเป็นเนื้อเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับน้องเจสซึ่งเป็น quest โลกที่ต่อจาก quest แดนฝันทองคำนะซึ่งก็เป็น quest โลกเหมือนกันโดยใน quest ของเผ่าทานิตนะครับเพื่อนๆที่ได้เล่นตัวละครชายอย่างเอเธอร์เนี่ยเวลาเราดำเนิน quest ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเนื้อหาแล้วก็ dialogue คำพูดของตัวละครน้องเจสที่โต้ตอบกับเรานั้นน่ะมันดูไปไม่ค่อยสุดเท่าไหร่จะอวยก็ไม่อวยซะทีเดียวนะหรือว่าจะหลงรักเราก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวความรู้สึกที่สื่อออกมาเนี่ยมันแบบว่ามันไปได้ไม่สุดอย่างไรชอบกลนะครับ มันจึงทำให้โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าความรู้สึกที่ตัวน้องเจสมีให้เรานั้น มันก็คือความรู้สึกของเพื่อนสนิทเพศตรงข้ามเท่านั้นเองครับ แต่กลับกันเลยนะครับ หากในฟากของลูมีน ใครที่เล่นตัวละครลูมีนเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็น dialogue ข้อความที่ค่อนข้างสื่อให้เราได้รับรู้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าตัวละครน้องเจสนั้นมีความชอบพอในตัวละครหลักอย่างลูมีนครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นการโต้ตอบที่ดูเขินอายนะครับเวลาคุยกับลูมีน หรือจะเป็นการบอกตรงๆไปเลยว่าเนี่ยลูมีนเนี่ยเป็นคนที่เธอชอบอะนะมันยังทำให้เราเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนใน quest นี้เลยนะครับว่าการที่เราเลือกตัวละครอีกฟากหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเอเธอร์หรือลูมีนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร เพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยผมก็ยังไม่เคยได้เห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับว่าการที่เราเลือกเล่นตัวละครฝาแฝดทั้งสองตัวนี้มันแตกต่างกันอย่างไร อาจจะมีให้เห็นบ้างปะปายครับอย่างตำนาน quest อรัญญากาที่หากเราเล่นนักเดินทางหญิงหรือชายเนี่ยทางตัวเกมก็จะมีการแทนตัวของนาราวารุณะเป็นพี่ชายหรือว่าเป็นน้องสาวนั่นเองครับซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้นั่นเองนะที่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะมันทำให้เราได้เห็นถึงการพัฒนาของเกมที่เราลงทุนกาชา ลงทุนเวลาไปเยอะมากๆนะซึ่งพอเห็นแบบนี้เราก็รับรู้นะครับว่าทางตัวเกมเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยได้มีการพัฒนาบทของตัวละครแล้วก็มีการคิดเปลี่ยนแปลงการนำเสนออยู่ตลอดเวลาจะเห็นได้หลักๆก็คือบทแล้วก็อีเวนต์ต่างๆที่มีการพัฒนาในด้านเนื้อเรื่องแล้วก็ในด้าน gameplay ให้เราเล่นอยู่ตลอดนะครับซึ่งพอมันเป็นแบบนี้ครับผมจึงมีความหวังว่าในอนาคต patch ต่อไปเราอาจได้เห็นผลกระทบที่เกิดจากการเลือก dialogue ตัวละครของเราเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องหลักที่ไม่ใช่ Hangout นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นโดยส่วนตัวแล้วในมุมมองของ creator ที่ทำเนื้อหาเกนชินมาโดยตลอดแล้วก็มุมมองในมุมผู้เล่นของผมทั้ง2มุมมองเลยนะผมค่อนข้างที่จะรู้สึกตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้มากๆนะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับความเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ